สวัสดีค่ะ Salut วันนี้เรามาฝึกอ่านบทสนทนาภาษาฝรั่งเศสกันดูนะคะ ลองอ่านตามครูกี้นะ แล้วก็แปลไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาอ่านบทสนทนาพร้อมๆกันนะคะ ทีละประโยคเดี๋ยวครูกี้อ่านให้ฟังแบบช้าๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแปลพร้อมๆกัน Bonsoir Sophie, ça va? Paul n'est pas encore rentré. Bonsoir maman. Non. Paul est allé faire ses devoirs chez Augustin. Papa vient de téléphoner. Il ne dîne pas avec nous. Il a un repas avec un client chinois. Bon, et ta journée? Ça va. J'ai eu 12 en maths. Demain, la prof d'histoire est absente. Et toi, ta journée? J'ai acheté ton livre à midi. J'ai beaucoup de travail au bureau. On va peut-être avoir une nouvelle secrétaire. Ah, c'est bien. Qu'est-ce qu'on mange ce soir? J'ai acheté une pizza et je vais préparer une salade. On peut regarder un film si Paul ne rentre pas trop tard. Mais ce soir, on se couche de bonne heure. On est tous fatigués. Tu dis ça tous les soirs et on ne va jamais au lit avant minuit. Eh bien, ce soir, on essaie de se coucher à 11h30. อ่านจบไปแล้วพร้อมกันหนึ่งรอบนะ ทีนี้เรามาลองแปลพร้อมๆกันทีละประโยคนะคะ ดูซิว่าคุณแม่กับคุณลูกสองคนนี้นะเขาคุยอะไรกันนะคะอ่ะ à la maison ที่บ้านนะคะ La mère บอกว่า Bonsoir Sophie, ça va? ก็ลูกอาจจะเพิ่งกลับบ้านมาเนาะก็สวัสดีลูกใช่ไหมทักทายกัน Bonsoir ตอนค่ำนะคะ แสดงว่ากลับมาตอนค่ำแล้วBonsoir Sophie สวัสดีจ้าโซฟีลูก ça va เป็นยังไงบ้างนะคะ Paul n'est pas encore rentré. ปอลยังไม่กลับมาใช่ไหมนะคะ ในที่นี้เนี่ยเขาใช้ verbe rentrer ที่เป็น passé composé นั่นเองนะคะ verbe rentrer ที่แปลว่ากลับบ้านนะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยใช้คู่กับ verbe ช่วย être นั่นเองนะคะ ส่วน ne pas encore ตรงนี้เนี่ยก็แปลว่ายังไม่นั่นเองก็คือยังไม่กลับมาที่บ้านใช่ไหมลูกก็บอกว่า bonsoir maman สวัสดีค่ะแม่ Non อันนี้ก็ตอบคำถามแม่ที่เมื่อกี้ถามว่าปอยังไม่กลับบ้านใช่ไหมนะคะ ก็บอกว่ายัง Paul est allé faire ses devoirs chez Augustin. เขาบอกว่ายังไม่กลับหรอก ปอลเนี่ยไปทำการบ้านที่บ้านของโอกุสตังนั่นเองนะคะ ในที่นี้เขาก็ใช้ verbe aller aller คุกกี้เขียนข้างบนนะ verbe aller ที่แปลว่าไปนะคะ ใช้กับ verbe ช่วย être เป็น passé composé เป็นอดีตนะ ปอลเนี่ยเขาไปทำอะไร faire ses devoirs ไปทำการบ้านนะคะ ที่บ้านของคำว่า chez ตรงนี้เนี่ยแปลว่าที่บ้านของนะ เราก็ตามด้วยชื่อคนหรือตามด้วยคำนามที่เป็นคนก็ได้ว่าที่บ้านของใครนะคะ เราก็บอกว่า Papa vient de téléphoner พ่อก็เพิ่งจะโทรศัพท์มา กริยาก็คือ téléphoner ซึ่งในที่นี้เนี่ยโซฟีเขาพูดเป็น ประโยคที่เป็นเขาเรียกอะไรอะ passé récent นั่นเองนะคะ ก็คืออดีตที่เพิ่งจะเกิดขึ้นโดยใช้ verbe venir de ตามด้วย infinitif นั่นเองนะคะ ใช้โครงสร้างของ venir de ตามด้วย infinitif ก็จะแปลว่าเพิ่งจะ ในที่นี้ก็คือเพิ่งจะโทรศัพท์นั่นเองนะ Il ne dîne pas avec nous ว่าเขาเนี่ยจะไม่กินข้าวเย็นกับเรานะ il ในที่นี้นะคะ il ในที่นี้ก็คือป้าป้านั่นเอง ก็คือพ่อนั่นเองว่าพ่อเพิ่งโทรศัพท์มาแล้วเขาก็จะไม่กินข้าวกับเรานะ Il a un repas avec un client chinois. Il ในที่นี้ก็ยังคงหมายถึงป้าป้าอยู่นะคะ ยังหมายถึงพ่ออยู่นะว่า พ่อเนี่ย a un repas ก็คือ จะต้องไปกินข้าวนั่นเอง repas ก็คือมื้ออาหารนะคะ ก็คือไปกินข้าวกับลูกค้าชาวจีนนั่นเองนะคะ ทีนี้แม่บอกว่าอะไร แม่บอก Bon et ta journée โอเคแล้ว เป็นยังไงบ้างวันนี้นะ ถามลูก et ta journée ปกติคำว่า journée เนี่ยนะคะ มันจะแปลว่าวันเนาะ วัน ถามว่าวันของเธอเป็นยังไง ก็คือวันนี้เป็นยังไงบ้าง ไหนเล่าให้แม่ฟังซิว่าไปทำอะไรมาบ้างนะคะ ลูกก็บอก ça va ก็โอเคนะ J'ai eu 12 en maths. J'ai eu กริยาตรงนี้เนี่ยเป็น passé composé นะคะ ซึ่ง eu ตัวเนี้ยก็เป็น participe passé ของ verbe avoir ที่แปลว่ามีนั่นเองนะคะ ในที่นี้ก็คือใช้ในความหมายว่าก็ได้คะแนน 12 คะแนนวิชาเลขนี่เอง en maths นะคะ Demain วันพรุ่งนี้ la prof d'histoire est absente. La prof ก็คือ คุณครูนะ คุณครูวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะ absente absent ตรงนี้เป็น adjective นะคะ แปลว่าไม่อยู่ไม่มานั่นเอง พรุ่งนี้ครูสอนประวัติศาสตร์ก็จะไม่มานะคะ Et toi ta journée ลูกก็ถามกลับแม่ว่า แล้วแม่ล่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างของแม่เนี่ยไหนเล่าให้ฟังซิ แม่ก็เล่าให้ฟังว่าทำอะไรมาบ้างนะคะ J'ai acheté ton livre à midi.
แม่ก็บอกว่าเล่าให้ฟังว่า J'ai acheté ฉันเนี่ยนะแม่เนี่ยไปซื้อหนังสือของเธอเนี่ยมาให้ตอนเที่ยง acheter ตรงนี้นะเขาก็ใช้เป็นpassé composé เป็นอดีตนะคะ เล่าให้ฟังว่าทำอะไรมา ผ่านมาแล้วเนาะมาจากกริยา acheter ที่แปลว่าซื้อเองใช้กับ verbe ช่วย avoir นะคะ J'ai beaucoup de travail au bureau แล้วแม่เนี่ยก็ มีงานเยอะมากเลยนะในที่ทำงาน On va peut-être avoir une nouvelle secrétaire. พวกเราเนี่ยอาจจะได้เลขาคนใหม่มาทำงานนั่นเอง ในที่นี้เขาใช้กริยาเป็น on va peut-être avoir on va avoir va ในที่นี้น่ามาจาก verb aller ซึ่งในความหมายนี้ไม่ได้แปลว่าไปนะคะ ในที่นี้เขาตามด้วยกริยา avoir ซึ่งมันก็คือ aller ตามด้วย infinitif มีความหมายเป็นอนาคตเป็น futur proche นั่นเองนะคะ ก็ให้แปล aller ตรงนี้แปลว่าจะจุดๆๆก็คือเราจะมี ส่วน peut-être ตรงนี้เนี่ยเขาใส่มาขยายความว่าอาจจะนะว่า ก็ไม่แน่นะ เราเนี่ยอาจจะได้เลขาคนใหม่ก็ได้นะคะ ส่วนลูกก็บอกว่า ah c'est bien ah c'est bien c'est bien ตรงนี้เนี่ยแปลว่าอะไร bien ปกติมันแปลว่าดีใช่ไหมแต่ว่านอกเหนือจากมันจะแปลว่าดีแล้วเนี่ย แปลว่าโอเค d'accord ก็ได้นะคะ แปลว่าโอเค หรือว่าแปลว่า d'accord ก็ได้นะ เหมือนแบบแม่เล่าอะไรมาให้ฟังแล้วว่าเราก็แบบ อ๋อโอเคอะไรเงี้ย c'est bien qu'est-ce qu'on mange ce soir แล้วลูกก็เปลี่ยนเรื่องว่าแบบ แล้วเย็นนี้เราจะกินอะไรกัน Qu'est-ce qu'on mange ce soir J'ai acheté une pizza แม่ก็บอกว่าเนี่ยแม่ซื้อ ฉันเนี่ยซื้อพิซซ่ามาชิ้นหนึ่งนะ J'ai acheté ใช้กริยาเป็น passé composé เหมือนเดิมนะคะ ซื้อมาแล้วอ่ะแล้วก็บอกว่า et je vais préparer une salade แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะเตรียมสลัดไว้ให้ด้วยนะ ซึ่งตรงนี้เขาก็ใช้ je vais préparer เป็น futur proche นะคะ เห็นไหม verbe aller ตามด้วย infinitif พูดถึงอนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้นนะ ว่าเดี๋ยวจะทำสลัดให้นะ On peut regarder un film si Paul ne rentre pas trop tard. On peut regarder un film ก็คือเราเนี่ย สามารถดู peut เนี่ย verbe pouvoir สามารถนะคะ verbe pouvoir สามารถ ก็คือเราเนี่ยจะดูหนังกัน regarder un film ดูหนังนะ เราจะดูหนังกันถ้า si Paul ne rentre pas trop tard ถ้าปอลเนี่ยไม่กลับมาค่ำเกินไป ไม่กลับบ้านมาดึกเกินไป เราก็จะมาดูหนังกัน Mais ce soir แต่ว่าเย็นนี้ค่ำนี้เนี่ย on se couche de bonne heure on se couche de bonne heure se couche ตรงนี้นะคะ ก็เป็น verbe pronominal นะ มาจากกริยา Se coucher แปลว่าเข้านอนนะคะ เราจะเข้านอนกันไม่ดึกนะ คำว่า de bonne heure ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นสำนวนนะ แปลว่าแบบเข้านอนแต่หัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ On est tous fatigués พวกเราอะเหนื่อยกันทุกคนเลยแบบแม่ก็ไปทำงานลูกก็ไปเรียนปอนี่ก็ไปทำการบ้านอีกกลับมาก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับมากี่โมงเนาะ On est tous fatigués fatigués ตรงนี้ก็เป็น adjective นะคะ แปลว่า เหนื่อยนั่นเองเนาะซึ่งเขาก็ ทำการ accord เปลี่ยนเพศของ adjective เนี่ยเติม s ให้เป็นพหูพจน์ตามประธาน on นั่นเอง on เนี่ยในที่นี้มีความหมายว่าพวกเราก็คือหมายถึงแม่ หมายถึงโซฟีหมายถึงปอลนั่นเอง แล้วก็อาจจะหมายถึงคุณพ่อด้วยที่จะต้องไปกินข้าวกับลูกค้าชาวจีนนะคะ ส่วน tous ตรงนี้เนี่ยหมายถึงทุกคนนะใช้เข้ามาขยายประโยคให้มันชัดเจนว่าเหนื่อยกันหมดทุกคนเลยนั่นเองนะคะ ต่อมาโซฟีบอกว่า tu dis ça tous les soirs แม่ก็พูดแบบนี้ทุกคืนเลยเนี่ยว่า เราจะนอนกันแต่หัวค่ำเราจะนอนกันเร็วๆนะไม่นอนดึก Et on ne va jamais au lit avant minuit แม่พูดแบบนี้ทุกคืนเลย แล้วพวกเราเนี่ย ก็ไม่เคยเข้านอนก่อนเที่ยงคืนเลยสักทีหนึ่งนะคะ Ne jamais แปลว่าไม่เคยเนาะแปลว่าไม่เคยเป็นปฏิเสธนะคะ ตำแหน่งมันก็วางไว้คล่อมกริยาเหมือนปฏิเสธทุกๆตัวเนาะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเขาใช้ verbe va au lit ก็คือ aller au lit นั่นเองนะคะ verbe va ก็คือ aller aller au lit ก็คือเข้านอนก็คือไปนอนนั่นเองนะบ้านนี้แบบไม่เคยนอนก่อนเที่ยงคืนเลย แต่แม่ก็พูดอย่างนี้ตลอดเลยว่าแบบ วันนี้เราจะนอนเร็วกัน แม่ก็บอก eh bien ce soir แต่ค่ำนี้นะ แต่เย็นนี้ on essaie de se coucher à 11h30 เราจะพยายามเข้านอนกันสักเวลา เท่าไหร่ 11นาฬิกาครึ่งก็คือ5ทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะ On essaie de essaie ตรงนี้เนาะ essaie essaie ตัวนี้มาจากกริยา essayer essayer แปลว่าพยายาม ก็จะใช้คู่กับบุพบท de นะคะ พยายามทำอะไรก็ตามด้วย infinitive ไปเลยเนาะ ในที่นี้เขาใช้ se coucher นั่นเองที่แปลว่าเข้านอน เราก็จะพยายามเข้านอนตอนกี่โมง ใช้บุพบท à ในการบอกเวลานะคะ 11h30 11h30 ก็คือ5ทุ่มครึ่งอ่านบทสนทนาจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านออกเสียงมาให้ตัวเราได้ยินด้วยนะว่า เราเนี่ยอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้คำศัพท์ใหม่ๆกลับไปด้วยนะ ทีนี้เนี่ยใครที่ชอบคลิปการสอนแบบนี้นะคะ อยากให้ครูกี้เนี่ย อ่านบทสนทนาให้ฟังอีกนะ หรือว่าอยากจะเรียนเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บอกครูกี้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ Au revoir.